ไปไปมาตรงนี้บ่อยแล้วกัน
เป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเมื่อผู้ว่าลงพื้นที่แล้วมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปอยู่ดีๆก็มีพี่วินขับมอไซค์มาแล้วบีบแตรใส่ผู้ว่าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแบบใส่อารมณ์แล้วพูดว่าไปดูน้ำท่วมที่ลาดพร้าว หกสิบสี่ หน่อย มันท่วมนานแล้ว มาอยู่แต่ตรงนี้บ่อยเหลือเกิน ท่านผู้ว่าก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวไปดูให้ แต่ด้วยกิริยาและน้ำเสียงที่เรียกผู้ว่านั้นดูไม่ค่อยสำรวม หรือพูดอีกอย่างว่าไม่มีมารยาทนั่นเอง หลังจากที่คลิปนี้แพร่ออกไป ต่างมีคอมเมนต์เข้ามาอย่างหลากหลาย อาทิเช่น สำเนียงส่อภาษามารยาทส่อสกุล อยากแยกร่างให้ผู้ว่าจริงๆแต่ละคน ใจเย็นใจเย็นครับผู้ว่ามีคนเดียว จะเอาให้ได้ดั่งใจกันเลยพูดกับท่านดีๆท่านก็ไป ยังไงอาจารย์ชัชชาติช่วยจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์ด้วยเลยนะครับ ตอนผู้ว่าคนเก่ามันไม่ท่วมหรอครับ แปดปีไม่ถามหาผู้ว่าหรือเพิ่งคิดได้ว่ามีผู้ว่าท่วมมากี่ปีแล้ว มีผู้ว่ามากี่คน มันทนไม่ได้จริงๆก็ไปแจ้งเขตก่อน แต่บ้านแถวนั้นก็ไม่เห็นไปร้องเขต คุณแค่วิ่งรถผ่าน ท่วมนานแล้ว แล้วคนเก่าเคยเจอไหม ออกมาขอโทษอาจารย์เลยครับ บอกท่านดีๆก็ได้ครับ ผู้ว่ามาตรงนี้เพราะมาดูว่าการลอกท่อไปได้ผลไหม คนทุกเขตใจเย็นใจเย็น ผู้ว่าเพิ่งเข้ามาทำงานได้เดือนเดียวเอง ค่อยๆแก้กันไปเนอะ เห็นท่านเป็นกันเองทะลึ่งใหญ่นะไอ้วินคนนี้ ต้องเป็นคนแบบไหน พอเจอพวกคนที่มาเต็มยศ ลูกน้องเดินตาม ก็ไม่เห็นจะมีใครมากล้าแหกปากแบบนี้ พอเจอคนที่เขาวางตัวสบายสบายหน่อย ทำมาเสียงดัง ทนอยู่ได้ตั้งนาน พอได้ผู้ว่าคนดี ดันทนไม่ได้ จะให้ท่านช่วย ควรใช้คำพูดที่สุภาพหน่อยเถอะ ไม่เคยเห็นคนไหนทำได้แบบนี้ เข้าถึงประชาชนรากหญ้าได้ขนาดนี้ แต่ไอ้วินนี้ก็เกินไปนะ ปัญหาร้อยแปด ท่านคนเดียว ท่านก็สู้ ให้เกียรติท่านหน่อยนะคะ ท่วมนานแล้ว ก่อนหน้านั้นทำไรอยู่ ทำไม่ไม่บอกผู้ว่าคนก่อน สงสารท่านผู้ว่าจริงๆ คนเก่าอยู่มาตั้งนานปากนี่เงียบกริบเลยนะรบกวนพี่วินไปร้องเรียนแบบนี้กับนายกหน่อย เอาเสียงแบบนี้เลย ท่านมีหน้าที่ดูประชาชนเหมือนกัน แต่คิดว่าคงไม่เหมือนชัชชาติแน่นอนท้ายนี้ทางช่องขอส่งกำลังใจให้ท่านนะคะ
สุด